พระเจ้าท่านก็รู้อยู่แล้วว่าอะไรจะเกิดขึ้น อาตมาเดานะขออภัยท่านอาจารย์หลายๆท่านที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่จบมหามกุฏและมีความแตกฉาน อาตมาเดาว่าพระพุทธเจ้าท่านตั้งใจ ท่านตั้งใจจะเทศนะหนึ่งโปรดพ่อ ที่กลับไปบ้านเมืองครั้งแรกเลยหลังจากบวชแล้วนะได้ 7-8 พรรษาเนี่ย ท่านกลับไปบ้านเมืองพระองค์ท่านครั้งแรกเนี่ยเพื่อไปกู้หน้าพ่อ ว่าอายุต้อง3อายุต้อง29 ปีแล้ว ไหนอีตอน5 วันเขาว่าจะเป็นจักรพรรดิ29 ปีไม่ได้เป็นจักรพรรดิแล้วไปนั่งจักรพรรดิดีกว่าท่าน คนเขาก็เยาะเย้ยคำพยากรณ์ที่ยังไม่บรรลุผลทำให้คนระแวงกระเยาะเย้ยท่านจำไว้ คนเราเกิดมาเนี่ยมันหลายคาดนะฮะ อย่างน้อยก็2 คาด 1คนรักคาดหวัง2คนชังคาดโทษ คนรักคาดหวังคนชังคาดโทษ คนรักคาดหวังอย่างไรก็หวังว่าเราจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ ให้สมปรารถนาเป็นลูกก็เรียกเขาเรียกลูกแก้ว แก้วจินดามณีคือหนึ่งเป็นได้ดังใจพ่อใจแม่ สองจินดาหรือจินตะ มณีนี้พ่อแม่ประสงค์อะไรก็เนรมิตให้ได้ นี่คนรักคาดหวังทุกคน แม้แต่ พระคุณเจ้าทั้งหลาย หรือ ญาติโยมหรือหนูๆที่อยู่โรงงานอะไรนะ ฮะ เคนโต กีโต้ อาตมาก็ไม่เคยไม่ได้รู้จักท่านเพราะไม่เคยไปฉันที่โรงงาน คนไม่มีเส้น ต้องใช้เส้นถึงจะได้มีโอกาสไปโรงงานกีโต้ ผลิตรองเท้า ฉันมีแต่เท้ามารองเท้าไม่มี แต่บางทีก็แจกชาวบ้านก็ไปบ้างก็มีที่ละเท้า บางวันก็ให้เด็กวัดไปหลายๆหลายๆเท้าเหมือนกันบอกอ้าว นะกูให้เท้ามึงไปแล้วมึงไปหารองเท้าใส่เองก็แล้วกัน เด็กๆก็มาฟังนะเป็นพนักงานใช่ไหมเอามากี่คนวันนี้ ฮะ เอามา300 คน นะเพราะฉะนั้นหลานๆทั้งหลายก็ ทนนะลูกนะเขาบังคับให้มาฟัง จริงๆทนนะเถอะลูกดีกว่าเขาไล่แหวจากงานนะลูกนะ เขาบังคับให้เราได้บุญมาโถเจ้าของโรงงานไหนนะจะหยุดงาน300 คนจ่ายเงินไหมวันนี้ ตัดเงินไหม ไม่จ่ายอีปากเสีย มึงนะออกคนแรกแล้วนะลูก มีอะไรไปพูดกันที่โรงงานสิ จำหน้าไว้นะท่านนะ ทีนี้ปากไม่ดีนะ ขณะต่อหน้าพระนะกับผัวมันจะไงไม่ทราบนะ ก็คาดหวังเท่านั้นแหละมาทำงานทำการเนี่ย ประการที่สองคนชังคาดโทษทุกคนก็โดนคาดโทษโอ้ยไปไม่รอดหรอก เนี่ย ท่านเจ้าคุณราช มาบริหารมหามกุฏจะไปรอดเลยเจ้าคุณราชท่านเจ้าคุณ บิณฑบาตสวนกันเนี่ยนะฮะดีนะองค์นี้เป็นพระดี ตั้งแต่หนุ่มๆแล้วท่านเดินสวนกันมีโยมก็ใส่ซองท่านไม่แย่ง คบได้ องค์อื่นแย่งซองเขาเลยอยู่ข้างหน้าอาตมาแล้วก็ยังเฉียวไปเลยท่าน แต่ก่อนอยู่วัดใกล้กันเห็นแบบมาเป็นอธิการบดีซะแล้ว นะเฉลิมฉลองความเป็นอธิการบดีนะ ท่านเจ้าคุณราช โยมก็ทำบุญเยอะๆเนี่ยให้เขาเป็นด็อกเตอร์ซะดีไหม แม้เป็นอะไรมันรู้สึกเป็นยากเหลือเกินนะท่านนะเป็นผมนะผมเป็นด็อกเตอร์หมดเนี่ยตั้งแต่คุณแม่อะไรนะคุณแม่ธัญพรเนี่ย ให้เป็นหมดเนี่ยคนรวยๆเป็นด็อกเตอร์ไปคนจนอย่าไปให้มันไม่มีประโยชน์ useless ไร้ค่า